ก็คือคุณพี่เสื้อแดงทรงเฟี้ยวคนเนี้ยเขาน่ะโดนคุณพี่เสื้อสีกรมคนเนี้ยป้ายยามาเฟี้ยวไม่เฟี้ยวก็เลี้ยวเข้ามาที่ Racetec เรียบร้อย แล้ววันนี้ก็เป็นการแต่ง TOYOTA CAMRY ต้องขอบอกเลยว่าของแต่งนะสุดทุกชิ้น เมื่อทำการเลือกล้ออะไรเสร็จสรรพก็จับชุดเบรกเนี่ยมาเทียบต่อ โอ้โหของแท้ทีนี้ละเลียงของกันวุ่นเลยก็จบเป็นชุด Happy Meal ชุดใหญ่ชุดโตชัยโยโหฮิเดี๋ยว Racetec อ่างศิลาบางแสนจัดให้ครับหือต้องบอกเลยว่าพี่เสื้อแดงเนี่ยเขาแต่งรถสุดจริงๆ เริ่มแรกเนี่ยทาง Racetec ขอ wrap กันรอยเรียบร้อยครับจากนั้นก็ทำการถอนการติดตั้งโช้คอัพชุดเก่าออกมาจากตัวรถต่อด้วยการ setting โช้คอัพสตับเกียร์พร้อมกับใส่ยิ้มหวานเข้าไปที่ตัวโช้คครับและใช้เวลาเพียงไม่นานครับโช้คอัพคู่หน้าและคู่หลังเนี่ยก็ถูกติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อย ตัวโช้คเลือกใช้เป็น Tein Street Advanced ปรับได้ สิบหก ระดับ feeling นุ่มๆ จัดทรงได้ ส่วน detail ในการประกอบล้อยังคงใส่ใจเหมือนเดิมครับไม่ว่าจะเป็นการใส่ยางให้ตรง mark จุบลงการเติมลมปอได้ค่าปอมาตรฐานรวมถึงการถ่วงยางให้ได้ balance ให้มากที่สุดล้อเป็นโทนดำเนี่ยตระกูลเราใช้ถ่วงก็จะเป็นสีดำครับล้อเลือกใช้เป็น Wake วี เอฟ เอ็กซ์ ศูนย์หนึ่ง สี V Black เป็นล้อ four four น้ำหนักเบาจากค่าย Wake View โอบลัดด้วยยางโยโกฮาม่า วี ห้าห้าสาม สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นุ่มเงียบเน้นใช้งาน จากนั้นก็ไม่รอช้าครับทำการติดตั้งชุดเบรก เอ พี เข้าไปที่ตัวรถทันที ก็อย่างที่บอกครับได้หน้าอย่าลืมหลัง มับเข้าให้ครับผม ส่วน detail ในการประกอบชุดเบรกเนี่ยยังคงใส่ใจเหมือนเดิม